ขอเชิญร่วมงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 9 ภายในงานท่านจะได้พบกับร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าดีของจังหวัดอุบลราชธานีมากกว่า 80 คูหา อย่าลืมอย่าพลาด พบกันวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ณ ตลาดมาละแมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันอังคารที่ 4 ตุลาคม 2565 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีผมขอเริ่มรายการด้วยการรายงานสถานการณ์น้ำล่าสุดของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในวันที่ 3 ตุลาคม 2565 เรื่องสถานการณ์น้ำท่านะครับเขื่อนสิริธรมีความจุระดับเก็บกัก 1,966.470 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำปัจจุบัน 1,946.41 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 98.98 อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 13 อ่างมีความจุระดับเก็บกักรวม 130.02 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำปัจจุบัน 133.01 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 102.30 แม่น้ำมูลสถานีวัดน้ำ M7 สะพานอำเภอเมืองอุบลราชธานีระดับตำลิ่งอยู่ที่ 112 เมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางหรือเมตรรทกหรือ 7 เมตรในวันที่ 3 ตุลาคมนะครับอยู่ที่ระดับ 115.41 เมตรรทกหรือระดับ 10.41 เมตรโดยเพิ่มขึ้นก่อนวันก่อนหน้า 30 เซนติเมตรอัตราการไหล 4,648 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแม่น้ำโขงสถานีวัดน้ำ KHO อำเภอโขงเจียมระดับตลิ่ง 103.53 เมตรรทกระดับน้ำวันนี้ 99.63 เมตรรทกลดลงจากเมื่อวาน 0.08 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 3.90 เมตรต่ำกว่าแม่น้ำมูล 2.09 เมตรและที่เขื่อนปากมูลระดับตลิ่งหน้าเขื่อน 111.80 เมตรรทกและระดับตลิ่งท้ายเขื่อน 111.90 เมตรรทกระดับน้ำปัจจุบันเหนือเขื่อน 103.56 เมตรรทกระดับน้ำท้ายเขื่อน 101.72 เมตรรทกการระบายน้ำ 6,132.29 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับสถานการณ์อุทกภัยนั้นจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่ง บริเวณที่ลุ่มต่ำ ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เกษตร ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน 17 อำเภอ 93 ตำบล 655 หมู่บ้านนะครับซึ่งก็ได้นำเรียนในรายละเอียดไปแล้วนะครับในเมื่อวานนี้นะครับก็ขออนุญาตได้สรุปว่าเป็นด้านการดำรงชีพนะครับ มี 8 อำเภอที่ได้รับผลกระทบ 24 ตำบล 109 หมู่บ้าน 7,449 ครัวเรือน 18,753 คน วัดและที่พักสงฆ์ 41 แห่ง ด้านการเกษตรก็ได้รับผลกระทบ 17 อำเภอ 82 ตำบล 584 หมู่บ้าน เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน 21,231 ราย พื้นที่เกษตรที่คาดว่าจะได้รับความเสียหาย 130,000 กว่าไร่นะครับพื้นที่ประมง 10 อำเภอ เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน 754 ราย พื้นที่ประมงคาดว่าได้รับความเสียหาย 581 ไร่เศษปศุสัตว์ได้รับผลกระทบ 4 อำเภอเกษตรกรรับความเดือดร้อน 437 รายอพยพสัตว์เลี้ยง 4,216 ตัวนะครับ ซึ่งในการคาดการณ์สถานการณ์ของชลประทานนั้นก็คาดว่า น่าจะประมาณช่วงต้นเดือนตุลาคมก็จะมีระดับน้ำสูงสุดนะครับซึ่งถ้าเรา พิจารณาจาก ระดับน้ำของปี 62 นะครับที่ 115.97 เมตรรทก บริเวณจุด วัดน้ำ M7 นะครับปีนี้ก็คาดว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งก็จะต้องมีการติดตามนะครับแล้วก็ทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำแรงดันสูง ไฮโดรโฟลว์ แล้วก็เครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติมนะครับทั้ง ในจุดที่เป็นอำเภอพิบูลมังสาหารที่เป็นจุดใกล้แก่งสะพือและก็จุดสะพานโขงเจียมอำเภอโขงเจียมด้วยนะครับเพื่อให้การระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงได้รวดเร็วที่สุดนะครับทางปภ.เขต 13 ก็ได้มีการเสริมในส่วนของเครื่องสูบน้ำระยะไกลเพื่อให้สามารถที่จะระบายน้ำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากข้อมูลล่าสุดครับจังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตให้ความช่วยเหลือ ทั้งหมด 12 อำเภอนะครับก็คืออำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองอำเภอเดชอุดม อำเภอน้ำยืนอำเภอน้ำขุ่นอำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอตราการพืชผล อำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอนาจรวยและอำเภอดอนมดแดงและอำเภอเขื่องในอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับจากการที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นสำหรับการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ได้บูรณาการทุกภาคส่วนนะครับโดยการอพยพตามจุดพักพิงชั่วคราวก็ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาอาสาสมัครอปพรภาคเอกชนมูลนิธิการกุศลต่างๆได้ดูแลในเรื่องของการตั้งเต็นท์การบริการน้ำดื่มน้ำใช้ห้องสุขาอาหารเป็นที่ พักพิงชั่วคราวในรายละเอียดนั้นนะครับเราก็มีเพิ่มเติมมานะครับในส่วน ที่น้ำท่วมถนนก็เรียนว่าผลกระทบของน้ำท่วม ที่มีน้ำสูงขึ้นนั้นนะครับทางแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่2ก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนแล้วก็มีสวท.อุบล 98.5 เมกะเฮิรตซ์ ร่วมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบข้อมูลอย่างต่อเนื่องซึ่ง แขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่2นะครับได้ประกาศปิดการจราจรทางหลวงหมายเลข 24 หาดสวนยาตอนวารินชำราบอุบลราชธานี เชิงสะพานเสรีประชาธิปไตย โดยขอให้ประชาชนใช้เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 217 ทางแยกต่างระดับบัวเทิงถนนสายรอบเมืองด้านทิศตะวันออก เลี้ยวซ้ายไปสะพานข้ามแม่น้ำมูลเพื่อเข้าสู่ตัวเมืองอุบลทั้งนี้ครับก็จะมีหลายๆหน่วยงานนะครับ ได้จัดรถทหารมาให้บริการรับส่ง บริการประชาชนจากฝั่งเมืองอุบล ไปฝั่งเมืองวารินโดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นมา ในระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทุกวันก็มีรถของมณฑลทหารบกที่ 22 รถของสภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์ และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีก็ มีการจัดบริการรถยูนิม็อก รับส่งประชาชนทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเมื่อ วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะซึ่งเป็นวันแรกของการจัดบริการรถรับส่งผมก็ได้ไปตรวจเยี่ยมนะครับดู ในบริเวณฝั่งเมืองอุบลบริเวณ วงเวียนน้ำพุเชิงสะพานเสรีประชาธิปไตยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับในการรับส่งพี่น้องประชาชนหลังจากนั้นนะครับในวันที่ 3 ตุลาคมผมก็ได้เข้าร่วมประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์ น้ำท่วมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือโดยมีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเรียกประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอำเภอทุกอำเภอซึ่งเราได้รับนโยบายต่างๆจากท่านนายกรัฐมนตรีมาดำเนินการสั่งการ แก้ไขปัญหาช่วยเหลือประชาชนชาวอุบลที่ประสบอุทกภัยทันทีผมขออนุญาตใช้ช่องทางนี้ประชาสัมพันธ์งานของส่วนราชการสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาอำเภอวารินชำราบสำหรับประชาชนที่ต้องการขอรับบริการจากสำนักงานที่ดินสาขาดังกล่าวระหว่างวันที่ 3-7 ตุลาคม ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปที่สำนักงานที่ดินเนื่องจากระดับน้ำขึ้นสูงอาจเป็นอันตรายกับทุกท่านหากมีความจำเป็นก็ ให้ใช้บริการจองคิวจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมจองคิวรังวัดล่วงหน้าผ่านระบบ EQLand หรือท่านสามารถยื่นขอจดทะเบียนต่างสำนักงานได้ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี หรือติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ 045 266 793 และ 082 951 8616 หรือ ID Line @795YXOWG และทาง Facebook สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาวารินชำราบก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับถึงกำหนดการลงพื้นที่ตรวจติดตาม การแก้ไขปัญหาอุทกภัยของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้นะครับวันที่ 4 ตุลาคม ในช่วงเช้าท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมาตรวจติดตามมารับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำแล้วก็ มาพบปะกับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงในเขตจังหวัดอุบลราชธานีครับในประเด็นต่อไปนะครับขอสลับมาในเรื่องของการยกเลิกโรคโควิด -19 จากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังซึ่งเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข2ฉบับโดยสรุปแล้วนะครับก็จะเป็นการยกเลิกโควิด -19 จากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปซึ่งการประกาศปรับสถานะของโรคโควิด -19 ก็จะมีผลต่อมาตรการทางกฎหมาย ในการรับมือสถานการณ์โควิดให้ผ่อนคลายลงเพื่อให้สังคมเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ โดยมีผลทำให้เจ้าพนักงานไม่จำเป็นต้องมีการสอบสวนโรคและออกคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่เช่นการสั่งแยกกักกันห้ามเข้าออกในที่เอกเทศ ตามมาตรา 34 ของพรบโรคติดต่อการสั่งปิดสถานที่เสี่ยงสั่งผู้ที่เป็นเหตุหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคให้หยุดประกอบอาชีพหรือห้ามเข้าไปในสถานที่สาธารณะต่างๆ ตามมาตรา 35 รวมถึง การไม่ต้องสั่งแยกกักกันคุมไว้สังเกตอาการกับผู้เดินทางที่เป็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคณด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศตามมาตรา 42 พร้อมกันนี้ครับกรมควบคุมโรคจึงได้ประกาศการปรับมาตรการป้องกันโรคและคัดกรองด้วยชุดตรวจ ATK ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ดังนี้ครับ ประการแรกผู้ป่วยทางเดินหายใจ ให้ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT โดยเฉพาะการสวมหน้ากากล้างมือและเว้นระยะห่าง ประการที่ 2 หน่วยงานองค์กรสถานประกอบการขอให้ดำเนินการคัดกรองการป่วยอาการป่วยของพนักงานเป็นประจำหากพนักงาน ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจเป็นจำนวนมากขอให้รายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที ประการที่ 3 ประชาชนทั่วไปแนะนำให้สวมหน้ากากเมื่อเข้าไปในสถานที่ที่ผู้คนแออัดหรือพื้นที่ปิดอากาศไม่ถ่ายเทเช่นขนส่งสาธารณะโรงพยาบาลสถานศึกษา สถานดูแลผู้สูงอายุเด็กเล็กและให้ตรวจ ATK เมื่อมีอาการป่วยนะครับ เรื่องถัดมาครับก็จะเป็นเรื่อง ข้อมูลในการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในข้อมูลล่าสุด ของสำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมก็ มียอดสะสมของผู้มาลงทะเบียนในระบบ จำนวนทั้งสิ้น 376,414 รายมากที่สุดก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกส 151,998 คนรองลงไปก็เป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยที่ทำการปกครองอำเภอทุกอำเภอ และสำนักงานคลังจังหวัด พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ครับสวัสดีครับ
ขอเชิญร่วมงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 9 ภายในงานท่านจะได้พบกับร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าดีของจังหวัดอุบลราชธานีมากกว่า 80 คูหา อย่าลืมอย่าพลาด พบกันวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ณ ตลาดมาละแมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี